ขั้นตอนการทำโครงผนังและหลังคานะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะมาสร้างโครงผนังด้านข้างของโรงรถนะคะ ใช้ซีโครงสร้างเหล็กนะคะ2ขนาดยึดเข้ากันด้วยสกรูค่ะ จะใช้ซีโครงสร้างเหล็กนะคะ เป็นเสา3เสา แล้วก็ยึดกันด้วยซีโครงสร้างเหล็กแบบยาวขนาดที่ยาวกว่ายึดด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้แปโมเนียยึดส่วนกลางของเสาค่ะ ดังในภาพเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ ตั้งโครงผนังแรกขึ้นแล้ว ใช้แปโมเนียรองรับไว้ชั่วคราวค่ะ เพื่อไม่ให้เอียงหรือว่าเขยื้อนนะคะ แล้วเราก็ยึดเสาเข้าด้วยกันกับคอนกรีตนะคะ ด้วยสลักเกลียว 100 มิลลิเมตรค่ะ ทำเหมือนกันทั้ง2ด้านของผนังเลยนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ให้ติดโครงผนังด้านหลัง ยึดตัวซีโครงสร้างเหล็กนะคะ แบบยาว2เส้นเข้ากับคานตรงกลาง และก็คานด้านล่างของผนังดังในภาพเลยนะคะ และเราก็จะใช้ซีโครงสร้างเหล็กนะคะ ที่มีขนาดยาวกว่าผนังด้านข้าง วางไว้ตรงกลางเพื่อให้เป็นเสาหน้าจั่วนะคะ ขั้นตอนที่4 เราจะติดขาสำหรับเชื่อมโครงผนังกับโครงหลังคานะคะ บริเวณด้านบนของเสาผนังด้านข้างของทุกเสาค่ะ และเราก็จะทำคานหลังคานะคะ โดยใช้ซีโครงสร้างเหล็ก2อันยึดกันดังในภาพตัวอย่างนะคะ ขั้นตอนที่6 เราก็เริ่มติดคานหลังคากับขายึดทุกเสาที่เราทำไว้นะคะ ขั้นตอนที่7 เราใช้แปโมเนียสีเส้นนะคะ ติดที่คานหลังคาค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนการติดตั้งผนังค่ะ ขั้นตอนที่8 เป็นการติดผนังด้านข้าง2ผนังด้วยเมทัลชีทค่ะ ขั้นตอนที่9 เราติดเมทัลชีทที่ผนังด้านหลังนะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกให้พอดีกับโครงหลังคาหน้าจั่วค่ะทริคยิงเมทัลชีทผนังนะคะ ยิงสกรูในแนวเส้นเดียวกันที่ด้านคว่ำของแผ่นค่ะ ใบเมทัลชีทจะเรียบสวยยิงด้านริมกลางและก็ริมนะคะ เพื่อความแน่นและก็คงทนค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งหลังคาค่ะ ขั้นตอนที่10 เราจะติดแผ่นหลังคาทีละด้านนะคะ โดยเรียงเป็นแนวเดียวกันกับแปโมเนียหลังคาค่ะ ทริควิธีการยิงเมทัลชีทหลังคานะคะ ก็คือจะใช้สกรูยิงยึดแผ่นเมทัลชีทกับแปหรือว่าโครงสร้างหลังคา สามารถใช้ได้กับทุกความหนาและก็ติดตั้งง่ายค่ะ ขั้นตอนที่ 11 นะคะ ติดแผ่นเมทัลชีทปิดด้านหน้า แล้วก็เหลือช่องไว้สำหรับติดตั้งประตูม้วนโรงจอดรถนะคะ ทริคการเว้นระยะพื้นที่นะคะ เว้นอย่างน้อย 40 เซนติเมตรจากหลังคาถึงขอบประตูนะคะ เพื่อสำหรับติดตั้งสปริงหรือว่ากล่องเพลาสำหรับประตูม้วนค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ติดตั้งประตูม้วนสำหรับทางเข้ารถ และทำประตูเล็กไว้สำหรับเข้าออกได้สะดวกค่ะ